วิธีการลดความอ้วนที่ดีที่สุดคือ ไม่มีหรอกครับ ถึงแม้ว่าผมจะตั้งหัวข้อไปแบบนั้น แต่ผมบอกได้ว่าวิธีการลดความอ้วนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนไม่มี มีแต่วิธีการลดความอ้วนที่ดีที่สุดสำหรับเราครับ บางคนอาจจะชอบนับแคลอรี่ บางคนอาจจะชอบทำ IF บางคนอาจจะชอบทำ low carb บางคนอาจจะชอบคีโต บางคนอาจจะชอบ CD แต่ละคนเฉพาะเจาะจงนะครับกับอาหารแต่ละประเภทต่างกัน การนับแคลต้องใช้การคำนวณ บางคนไม่ชอบมากๆ IF บางคนเคยมีประสบการณ์ทำแล้วกระตุ้นโรคกระเพาะอาหารกับกรดไหลย้อน บางคนกิน low carb แล้วทำให้ท้องผูก บางคนกินคีโตแล้วทำให้มีอาการแปลกๆ อย่างเช่น อุจจาระลำเล็กลงนะครับ หรือว่าถ่ายได้น้อยลง บางคนกิน CD แล้วทำให้รู้สึกว่ามีอาการท้องเสีย สังเกตไหมครับว่าสูตรต่างๆเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงนะครับกับเฉพาะบางคนเท่านั้น ดังนั้นผมไม่ได้บอกว่าสูตรใดดีที่สุด แต่ผมอยากจะบอกว่าสูตรไหนล่ะที่เราชอบที่สุด ให้เลือกสูตรที่เราชอบที่สุดครับ แล้วเราก็จะสามารถลดความอ้วนได้ ตัวผมเองไม่ชอบสักสูตรเลยนะครับ ผมเลยใช้วิธีการประยุกต์ทุกๆสูตรจากที่ผมเคยทำมาทั้งนับแคล IF Low Carb High Protein Keto CD Food Combination ผมรวมกันแล้วก็กลายเป็นสูตรที่ชื่อว่านั่งเฉยๆก็ผอมได้ ใครอยากดูพิมพ์ตัว Y กับตัว T นะครับ เดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้นะครับทาง Inbox แล้วก็ไปเรียนรู้ได้ฟรีเลยครับ แต่ถ้าใครชอบเป็นอ่านหนังสือนะครับพิมพ์คำว่าหนังสือก็ได้ สูตรนั่งเฉยก็ผอมได้ผมสรุปไว้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ให้ทุกคนสามารถเข้าใจง่ายคือผมจะเขียนว่าคำถามที่พบบ่อย แล้วผมจะตอบคำถามให้ว่าคำถามแต่ละอันที่มันทำให้เราติดแงกแล้วลดความอ้วนไม่ได้เนี่ยให้คำแนะนำหรืออธิบายด้วยเรื่องอะไร เพราะผลสุดท้ายเนี่ยพอวิธีการลดความอ้วนที่ดีที่สุดมันไม่มีจริง เราก็เลยต้องมาเลือกว่าเราติดที่ตรงไหน บางคนติดที่กินข้าวเยอะ บางคนติดที่ไม่ออกกำลังกาย บางคนติดที่เป็นคนที่เครียดง่าย บางคนติดที่ผอมแล้วแต่อยากลดพุงป่อง แต่ดันไปลดความอ้วน ซึ่งมันคนละเรื่องกันนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะช่วยบอกได้ แต่ถ้าใครบอกว่านะครับอยากจะเข้าใจมากขึ้น เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ สามารถดูหนังสือเล่มนี้พร้อมกับเข้าไปใน YouTube แล้วก็ไปเลือกคลิปนะครับ ผมเคยพูดไว้เรื่อง IF พูดเรื่องนับแคล พูดเรื่อง low carb พูดเรื่องคีโต พูดเรื่อง CD นะครับ พูดเรื่อง Food Combination พูดเรื่องพุงป่อง ผมพูดทุกเรื่องอยู่ใน YouTube อยู่แล้ว ดังนั้น พิมพ์ตัว Y กับตัว T เดี๋ยว Facebook ส่งลิงก์ให้แล้วก็ไปค่อยๆเลือกเนาะ เพราะว่าผมทำความรู้มาตลอด 4-5 ปีเนี่ย มีคลิปเกิน 500ถึง700 คลิปแล้วเฉพาะเรื่องลดความอ้วนอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ผมอยากให้คนไทยที่ฟังผมอยู่ตอนนี้รู้ว่าจริงๆแล้วการลดความอ้วน ทุกคนสามารถลดความอ้วนได้แน่นอนครับ แต่หาให้เจอว่าเราเหมาะกับการลดความอ้วนแบบไหนที่สุดนะครับ ใครเจอแล้วว่าตัวเองชอบแบบไหนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรออ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆครับ แล้วเจอกันในคอมเมนต์ สวัสดีครับ